น็อกเอา บอกพี่ก้อยหน่อย
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวบอกกันให้ กลับมาแล้วนะคะกับรายการ Knock Out ดูดิทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ยนี่
ผม พูดพลาดอีกแล้ว แล้วทีมงานไม่ได้บอกสักแอะเลย เราก็กำลังดูอยู่นี่มากลับมาแล้วค่ะนึกว่าจะฝากเพื่อซื้อของ
ก็ตื่นเต้นนะก็ชอบมารายการนี้ล่ะ
เอาล่ะกลับมาอยู่ต่อนะฮะกับน็อกเอาท์นะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญคือวันนี้ฝั่งเบี้ยวชาวนะฮะได้น้องต้นกับน้องเฟรมนะ AF8 นะครับใครที่เป็นแฟนคลับน้องต้นและเฟรมอย่าลืมโทรศัพท์เข้ามาเชียร์ด้วยแล้วกันนะ
สาวๆของเรานะคะใครที่เป็นแฟนคลับของน้องจอยกับน้องแอนนะคะก็โทรรีบโทรกันเข้ามาเลยค่ะหรือใครที่เป็นแฟนคลับนี่ก็โทรกันมาได้นะคะ
น้องแอนนี่คนไทยหรือเปล่าครับ
เป็นคนไทยค่ะ
แต่หน้าเหมือนชาวแบบ เขาเรียกว่า
ทนเขานิดนึงค่ะชอบวิเคราะห์สาวๆ
โอเค ได้ค่ะ
ชอบมากเลยหน้าเก๋มาก
อ่ะงั้นดูดวงดูดวงเลย
หน้าเหมือนเวเนซุเอลา อ๋อ
นางงามหรือเปล่าคะ
ประกวดนางงาม
ถูกต้องสเปนเวเนซุเอลาแนวนั้น ครับผมส่วนทางด้านน้องจอย
ค่ะ
เหมือนอะไรนะ เหมือนน้องสาวใครนะ
น้องสาวใจแอน
โดนน้องจอยโดนไปหนึ่งดอกเก็บไว้ในความทรงจำแล้วใส่ให้เต็ม
แรก
เอา
เข้าประเด็นดีกว่า
แล้วมา น้องดูสิน้องเป็นงานเป็นการมากอะรักตรงนี้แหละ
ถ้าทางจะแค้นมากด้วยถึงรีบเข้าประเด็นดีกว่าได้เลยถ้าชอบเดี๋ยวจัดให้2 นาทีนะจอยกับแอนไปด่ามัน
หนูรอเวลานี้มานานแล้วนะคะมันมีแค่2 นาที
มันเจ๋งกว่ายังไงครับมันไปโทษเรื่องราวของอากาศได้ยังไงอะ
เพราะว่าจริงๆอากาศเนี่ย มันส่งผลถึงใบหน้าของเราพี่จะเถียงหรือไม่ว่าถ้าอากาศร้อนปุ๊บเนี่ยหน้าพี่จะเยิ้ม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 มากแล้วเวลาพี่ซับมันเนี่ย นอกจากพี่จะเปลืองกระดาษซับมันแล้วพี่ยังทำให้โลกร้อนพี่สร้างขยะเพิ่มขึ้นอีก
ถูกต้องก็ใช้ทิชชู่ซับสิ
อย่าเถียงว่าพี่ไม่ซับมัน
โอ้มีเหตุผลนะ
ใช่ แต่ถ้าน้องหน้ามันเนี่ยพวกพี่ขออนุญาตเกิดเป็นโฟมล้างหน้าเลย ได้ไหม
หน้ามันไม่ปลูกมันเหรอคะ
ไม่หรอกพี่จะขอเป็นโฟมล้างหน้าจะได้มีค่าเวลาเธอเบื่อหน้ามัน
อยากจะอ้วก
ใช่ ช่วงนี้มันสำปะหลังราคาลงพี่ไม่ปลูกหรอก
ชี้ โอ้
ครับผมมีปัญหาอยู่ด้วย
พี่อย่าเสียเวลาของเรา
ใช่ใช่ใช่ไม่
นอกจากหน้าแล้วเนี่ยนะคะที่จะมันแล้ว
เอมี่ จะผลักพี่ไปไหน
อารมณ์เสียมาก
ต่อจ้ะ น้องจอยต่อ
ค่ะก็ผิวนะคะ
มีผิวมีอารมณ์เสีย
เมื่อโดนแสงปุ๊บ
สังเคราะห์
ผิว
สังเคราะห์แหละ
หนูไม่ใช่ต้น
นี่กินเวลานี่แกล้งเรานะเนี่ย
ไม่ได้แกล้ง
มันจะผิวเสียหยาบกร้านจับไปนี่
ใช่
อ๋อ
นึกว่าหนัง
หนังกบ
ใช่ถ้าเกิดพี่มีแฟนพี่อยากจะให้แฟนพี่ผิวแบบกร้านเป็นกระเป็นเกลือเป็นฝ้าเป็นนู่นนั่นนี่แต่มีหมดเหรอพี่ชอบ
ต้น
ใช
เหรอ
เอ้าทำไมอะดูผิวหนังมี
่
texture ดิ
ที่เวลาพี่ปิดไฟนะคะ
เป็นแฟนกับจระเข้ไหม texture เนี่ย
เดี๋ยวนี้จระเข้เขาก็เลี้ยงบนหินอ่อนแล้วนะ เคยดูไหมเคยรู้ไหมกระเป๋า Hermès กระเป๋า Hermès
จริงเหรอไม่เคย อ๋ออย่าเพิ่งเดี๋ยวค่อยไปพูดในช่วง
ไม่ค่ะ
เขาเลี้ยงจระเข้บนหินอ่อน
เปลืองเวลาค่ะเปลืองเวลาค่ะ
เพื่อไม่ให้ท้องเขามีลาย
มากอะ
มาก
พี่ขอโทษ
ค่ะ
มากค่ะ
ครับ
ก็เข้าต่อนะคะ
ซึ่งมันทำให้ร้อนมากๆอะค่ะ
ใช่ค่ะอากาศมันเริ่มจะมีผลกับเราแล้วนะคะเริ่ม
อ๋อ
ใช่
หงุดหงิด
ครับ
ใช่
ก็คือว่าผิวเราเนี่ยจะเริ่มเสียนะคะเวลาอยู่กับแฟน2 ต่อ 2แล้วปิดไฟปุ๊บถ้าแฟนจับผิวเราเขาจะตกใจนึกว่าหนังเท้า
อ๋อครับผม ให้มันหยาบกันถึงนั้นเลยคือให้ใกล้เคียงกับเท้ามากที่สุด
นอกจากนั้น มันกร้านจริงๆ
แฟนเธอก็นี่เข้าใจจับเนาะจับตอนปิดไฟด้วยเปิดไฟก็ไม่อยากดู
ออกไปกินข้าวอย่างนี้มันร้อนมาก
จอยก็จินตน การสูงส่งเหลือเกินนะครับนอกจากนั้นแล้วผิวเราเสียหน้าเรามาแล้วมีอะไรอีกที่คิดว่าอากาศมันแบบ
อืม
ไม่
เปลือง
มันทำ
อ่ะน้องแอนน้องแอน
ค่ะเปลืองเงินมากเลยค่ะเพราะว่าผู้หญิงต้องซื้อครีมกันแดดใช่ไหมแล้วก็ต้องซื้อแป้งใหม่ต้องซื้อนู่นนี่ผมเนี่ยเพิ่งไปไดผมมาอือหือร้อนอีกแล้วผมหยิกอีกแล้ว
ยังไงฮะ อืม
ผม
อืมครับผม
เป็นคนผม
พี่กำลังจะบอกว่าเวลาพี่ร้อนแล้วผมพี่คลายแต่
เออ
ใช่ค่ะผมหยิกเลยค่ะ
ของแอนนี่คือ ผมหยิก
ครับผมฮะเพราะ
ผมหยิก เลย
ว่าถ้าโดนไอ้น้ำปุ๊บเนี่ยก็เรียกว่าหมุนตัว เดินทางกลับเลยล่ะเดินทางกลับปุ๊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 บเลย
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ตรงนี้
นอกจากนั้นยังมีทำให้หมาและคนเป็นบ้าได้
แล้วก็ อ่า ใช่หมาเป็นบ้า
จริงเหรอ
หรือว่าพี่ใช่ค่ะก็อากาศร้อนทำให้หมาเป็นบ้าไงคะพี่หรือว่าคนทำให้หมาเป็นบ้าได้ไม่จริงค่ะ
ครับผม อือฮึ
คือคนอาจจะไปกัดหมาไม่ได้แต่ว่าหมาจะแบบร้อนแล้วก็แบบกัดกันเองแล้วก็เป็นบ้าได้
ถูกต้อง
ใช
ถูก
อ๋
่
นะฮะอันนั้นก็อาจจะเป็นโรคแบบว่าโรคติดต่อทางแบบโรคพิษสุนัขบ้า
อ
ใช
ที่อากาศร้อนๆ
อืม
่
บางทีมันทำให้สุนัขเนี่ยที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยไปเจอกับเชื้อโรคไปเจอกับเชื้อไวรัสแล้วมันก็ทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรติดเชื้อไวรัสอะแล้วมันก็จะแพร่ไปสู่คน
อืม อืม
อุ้ยพี่เชา
อืม
ทำไมครับ
พี่เชาๆร่วงรู้จริง
ดูแบบว่าเป็นดูมีความรู้มากเลยค่ะ
อ๋อปกติน้องไม่ใช่ผู้หญิงคนแรกที่พูดพี่แบบนี้
โอ้
ครับผมตรงนี้นะฮะจัดไปฝั่งพี่บ้าง2 นาทีจบแล้วนะ
มาอ่ะพี่ต้นจัดไปพี่
ต้นจัดหน่อยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับอากาศมันเกี่ยวกับคน
จัดไป
จริงมันเกี่ยวกับคนเพราะว่า หลายๆคนอาจจะแบบอาจจะไปเจอเรื่องอะไรแย่ๆมาแล้วเหมือนแบบไปขับรถแล้วเหมือนแบบก็นู่นนี่นั่นคิดว่าอากาศร้อนก็เลยคิดว่าแบบ
ก็เจออากาศไง ก็เจออากาศไง
ไม่แต่จริงๆแล้วมันเป็นที่คนมากกว่า
เพราะว่าในรถก็มีแอร์
ใช่
มันจะร้อนตรงไหน
ก็ยังหงุดหงิดอยู่เพราะเหมือนแบบ
ก็ระหว่างที่เราขึ้นรถลงรถขึ้นออฟฟิศนู่นนั่นนี่มันร้อนนะพี่มันก็เลย
ใช่
เออรถตากแดด
หงุดหงิด
พูดง่ายๆอย่างเวลารถติดเนี่
ก็ร้อนนะ
ใช่จอดรถตากแดดร้อน
ยพี่เพราะว่า
ใช่ไหมคะ
อย่างเวลารถติดอย่างเงี้ยเราก็โมโหว่าคนขับรถแย่หรืออะไรแย่มันก็ไม่เกี่ยวกับอากาศถูกไหม
มันเป็นเรื่องของแบบน้ำใจ
ใช่เป็นเรื่องแบบ ถูกคนหวีนคนเวียงมาอะไรอย่างงี้
ฝนตกรถติดปะ ฝนตกรถติดปะ
ฝนตกรถติด
อากาศไหม
ก็ติด
เออแล้วหงุดหงิดไหม
ก็อากาศเย็น
เอาง่ายๆเลยครับเอาง่ายๆเลย
เมื่อกี้ไม่บอกว่าเถียงได้มันจะได้เถียงแล้วเมื่อกี้
อากาศร้อนอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวมีอีกดอกหนึ่งต้นไม่ต้องห่วงเถียงได้จอยกับต้นนี่เขาสนิทกันมาก
อ๋อไม่ค่ะก็เฉย
ดูจอยเฉยๆออกตัวแล้ว
ว่าครับ ก็แค่เคยเห็นหน้า
อ๋อคือแค่คนรู้จักเพื่อนร่วมรุ่น
ใช่ เพื่อนร่วมโลกดีกว่า
โอเค เอาล่ะตรงนี้มีประเด็นพรุ่งนี้ตามเคลียร์กันเอาเองนะครับ
ๆจอยอย่ายอมจอยอย่ายอม
นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วน่าจะอยู่ที่คนบางทีฝนตกเนี่ยอากาศเย็นแต่ถ้าคนยังนิสัยขับรถเหมือนเดิม
ใช่ ก็หงุดหงิดคนใช่ไหม
เราก็หงุดหงิดได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันบอกชัดเลยว่าไม่ว่าจะร้อนหรือเย็นมันอยู่ที่คนทำครับอากาศเราสามารถจะไปหาที่ที่มันเย็นๆอยู่ได้แต่คนเนี่ยนิสัยมันเปลี่ยนกันลำบากบางทีแล้วเขาเป็นยังไงเขาก็เป็นอย่างนั้นเขาทำแบบไหนก็เป็นอย่างนั้นเราก็เลยเจอเรื่องราวหงุดหงิดมาจากคนมากกว่านี่
มันอยู่ที่คน
อืม
เคิร์มหมดเลยนะเนี่ย3 คน
ไม่ไม่จริงนะไม่จริงนะไม่
อ๋อ
เถียง
จริง
ไม่ให้เกียรติพี่
ไม่ออกเถียงไม่ออก
ๆใช
พูดไง
อ่า
เรา
่
ใช
ฮะ
ไม่เหมือนแบบตัดพี่เหมือนตอนของเราเนาะ
่ ใช่ค่ะไม่แย่ง
ครับผมขอบคุณ
เออ
เวลา
มากครับ
เออไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ย
อย่างที่บอกว่าเป็นคนยังไม่อย่างถ้าสมมติว่าอากาศเย็นๆเนี่ยแทนที่จะอารมณ์ดีขึ้นแต่ว่าก็ยัง ก็ยังโมโหอยู่เพราะว่าก็ยังแค้นอยู่
ถ้าสมมุติว่าโกรธกับแฟนเนี่ยถามหน่อยจะเปิดแอร์เย็นจัดเนี่ยยังไงมันก็ต้องโกรธอยู่ดี
ใช่
ใช่
เพราะว่าความรู้สึกข้างในมัน
แต่ถ้ามันร้อนเนี่ยมันจะยิ่ง
ยังไงก็ตีหัวแฟนแล้วก็ยัดตู้แอร์เลย
ยัดตู้แอร์เลยเหรอ
ยัดตู้แอร์
ใช่
ตู้แอร์
เลยจ้ะ
เยี่ยมผีช่องแอร์ ตรงนี้
พี่คิดดูถ้าพี่เกาะกับแฟนอากาศมันช่วยได้พี่ลองฝนตกสิแล้วอยู่กันสองคน
อ่า
เอ้
แล้วไงต่อแล้วไงต่อไปไหนต่อ
ย
ก็เดินออกไปกลางร่มกินก๋วยเตี๋ยวกันไง
ฝนตก อ๋อ
ก็อยู่ในร่มเดียวกันมันก็จะหวีวีวีไง
เออใช่ แล้วจะ
นะ
ต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับผม ชอบที่เราจะบอกสบีบีบี ตรงนี้ถือว่ามีศัพท์วัยรุ่นร่วมแจมด้วย
หรือไม่มีสมลาห้าเฮ่อะไรอย่างเงี้ย
นะครับเอาล่ะประเด็นนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องราวของความรู้สึกของแต่ละคนละแต่ปัจจัยหลักเนี่ยน่าจะมาจากเรื่องของคนมากกว่าอากาศเพราะอากาศมันยังเปลี่ยนฤดูได้เลย3
ค่ะ
ฤดู ส่วนคนเนี่ยบางทีแล้วเขาอารมณ์เสียยังไงหรือว่าเขาเป็นนิสัยแบบชอบทำแบบนี้ทำสิ่งแย่ๆมันก็ยังเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมช่วยตัดสินหน่อยละกัน
ใช่
เราจะให้คุณผู้ชมโทรมานะคะที่เบอร์ 026159040 นะคะแล้วสายแรกของเรามีแล้วจะบอกว่าโทรมาตั้งแต่เบรกแรกแล้วด้วย
เบอร์อะไรครับ บอกเบอร์ได้แล้ว จริงเหรอ
จริง
คือชอบหรือว่าง
นี่รายการเรานะ
เอ้า แล้วพี่บอกรายการคนอื่นซะเมื่อไหร่ล่ะถามว่าชอบหรือว่างตรงนี้เดี๋ยวต้องถามเขานะฮะ
ค่ะ
มาแล้ว
สายแรกของเราค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
เมย์ค่ะ
คุณเมย์นะ
ค่ะ
คุณเมย์นะครับคุณเมย์ปกติแล้วเชียร์ AF8 รุ่นนี้หรือเปล่าครับ
เชียร์ค่ะเชียร์น้องต้นค่ะ
เชียร์ใครครับ เชียร์ใครนะ
น้องต้นค่ะ
ไอ้ยา สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้าว
นะครับผมเอาล่ะคุณเมย์ครับเรื่องราววันนี้เป็นเรื่องของอากาศกับคนคุณคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับอะไรครับเมย์ฮะ
ค่ะ คนแน่นอนค่ะ
อ่ะ
อ้าว
ขอบคุณครับ
นะครับเทมาฝั่งน้องต้นแล้ว
ไม่ คือ มีเหตุผลหน่อยไหมนอกจากชอบน้องต้นแล้วเนี่ยช่วยมีเหตุผล
เอมี่
ใช่ คือจริงๆเนี่ยก็คือถ้าสมมติว่าอากาศมันร้อนเนี่ยใช่ไหมคะ
นี่ไงเหตุผล
คือแบบเรายังเปิดพัดลมเปิดแอร์ได้แต่แบบถ้าเจอคนงี่เง่าขึ้นมาเนี่ย คือแบบจะหนีก็ไม่ได้จะไล่ก็ไม่ไปไงคะ
อ๋อนี่อยู่กับแฟนป่ะครับคุณเมย์ฮะ
ไม่ค่ะอยู่คนเดียวค่ะ
เราก็เหวี่ยงเขากลับไปเลยครับพี่
อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวอยู่คนเดียว
นะครับคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องราวของคนมากกว่าที่เป็นปัจจัยหลักเหรอ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งคือทำไมถึงเลือกคนรู้ไหม เพราะอะไร
ทำไมนะคะ
เพราะชอบน้องต้นใช่ไหม
ถูกค่ะ
พี่ว่านี้แหละน่าจะเป็นเหตุผลเดียวนะครับผมนะฮะอยากจะบอกอะไรถึงน้องต้นบ้างครับ
ไม่มันได้ทั้งสองอย่างไงคะ
บอกอะไรถึงน้องต้นบ้างครับ
ก็ เป็นกำลังใจให้ละกันนะคะสู้ๆค่ะ
ครับ
โอเคขอบคุณคุณเมย์ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะ
ค่ะ
น้องต้น
ฝ่ายคนได้ไปแล้ว1 คะแนนสาวๆเราอ้อนคุณผู้ชมหน่อยสิมันจะ
คือ
work ปกติไม่ร้อน
จะต้องบอกก่อนว่าเนี่ยถ้าเกิดแฟนคลับจะโทรเข้ามาก็แบบอยากให้ใช้เหตุผลกันจริงๆนะคะ
เอาเมื่อกี้พี่เขาก็ใช้เหตุผล
ไม่ใช่
ใช่เหตุผลแล้ว
คือจะบอกว่า หมายถึงว่าแฟนคลับจอยก็เยอะนะ
อ่าฮะ
แต่ ว่าแฟนคลับจอยเนี่ยเชียร์พี่ต้นกันเยอะมาก
ใช่ตรงนี้แหละ
คืออยากให้ใช้เหตุผลกันจริงๆ
ถูกนะครับผมที่จอยพูดมาเนี่ยบางทีอาจจะเข้าใจ แต่บางทีแล้วก็คือเหตุผลหลักแล้วเนี่ยก็ยังเป็นต้นอยู่ดี เพราะฉะนั้นแล้วแฟนคลับจอยต้องโทรให้ติดนะครับ โทรเบียดคุณต้นให้ได้ เบียดแฟนคลับต้นให้ได้
อะไรเนี่ยส่งสายตาหวานๆให้คุณผู้ชมหน่อย คุณผู้ชมชอบ
คือเห็นแล้วเดินไปกด
ขอกล้องหน่อยค่ะขอกล้องหน่อยค่ะ
คือ เห็นแล้วต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยล่ะ หนึ่งสองสาม
พี่แอนด้วย
หนึ่งสองสามโทรมาหาเราสิคะ
ไม่ค่อย
คอนแทคเลนส์ทั้งนั้นอะ
หนึ่งสองสามเลย
อย่าบอกว่าเธอไม่ใส่นะ
โทรมาหาเราสิคะ
อย่าซูมนานนะคะ
เต็มจอเลยครับ
โถ
คือต้องบอกก่อนว่าเป็นคนกล้อง
เออ
มากอืดมาก
จอยแหม่นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวโทรมาอีกหนึ่งสายแล้วกันรับสายมาแล้วนะตรงนี้ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณหม่องปะครับ
ครับคุณหม่องครับ
โอเค
คุณหม่องน่ารักจังเลยอะค่ะ ขอบคุณนะคะที่โทรมาร่วมสนุกกับทางรายการของเรา
ครับผม
ครับผมตกลงหม่องให้คะแนนทีมของน้อยมี่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่ครับ
มันต้องอย่างนี้หม่องต้องมีจุดยืน
พี่หม่องอะ
เออ ไม่เคิมด้วย
เชียร์น้องเฟรมครับ
นี่
นี่เอาแล้ว
อยู่จังหวัดไหนครับผม
อยู่ขอนแก่นครับ
นี่น่าแหละ
อยู่บ้าน
บ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกัน
ยาวเลยเจอเดี๋ยวขอเข้าไป
ให้เขา
สวัสดีครับ
นะครับผม เอาล่ะ คุณหม่องครับ
ครับ
ที่ขอนแก่นอากาศร้อนไหมครับ
อากาศเย็นๆตอนค่ำอะครับ ตอนกลางวันจะร้อนครับ
ร้อนมากไหมครับ ร้อนมากไหมครับ
ร้อนมากครับ
ร้อนมากนะ แล้วที่อารมณ์หงุดหงิดเนี่ย คุณหม่องคิดว่าน่าจะเป็นเพราะอากาศหรือว่าเพราะคนที่ทำให้หงุดหงิด
เพราะน่าจะเป็นเพราะอากาศนะครับ
เอ้า
ไม่ได้ไปเฟรมกลับมาก่อนบางทีเหตุผลกับเรื่องจริงมันก็คนละเรื่อง
อย่างนี้แถวบ้านเรียกหลอกให้เสียวแล้วเลี้ยวกลับ
ไม่แน่อาจจะบอกชอบอากาศแต่ให้คะแนนเฟรมก็ได้
อุตส่าห์ดีใจหมด
ใจเย็นต้องฟังก่อนมองอากาศได้ไหม
ครับ เวลาไปไหนออกไปไหนก็รู้สึกมันหงุดหงิดรำคาญฝนตกอะครับ
อ๋อ
คุณหม่องเป็นคนที่มีเหตุผลมากเลย
ขาหลอกมากอะ
ผมนะฮะแล้วคนล่ะไม่ทำให้หมองอารมณ์ร้อนขึ้นมาบ้างเลยเหรออารมณ์เสียไหม
ไม่ครับ ปกติเห็นหน้า
โอ้ยขอบคุณครับ
โอ้ยน่ารักมากเลยค่ะ
รักเลย
เดี๋ยวเราต้องถาม
ไม่เลยใช่ไหม
ครับ
ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่ทำให้หมองอารมณ์เสียเลยล่ะ
พอเวลาเห็นรอยยิ้มน้องเฟรมก็สดชื่นนะครับ
โอ้งั้นแก้ได้ไหมครับ แก้คำตอบได้ไหม
เพราะฉะนั้นแล้ววิเคราะห์มาแล้วหมอง
วิเคราะห์มาแล้วว่า
ฝั่งน้องเฟรมน้องต้นครับ
น้องเฟรมน้องต้นนะครับ ขอบคุณมองด้วยสวัสดีครับ เรียบร้อย แสดงว่าไม่เคยมารายการพี่
จอยโทรมาด่วนนะคะแฟนคลับเฟรมก็โทรมาโหวตเราได้
ใช่แล้วนะครับผมชอบสับขาหลอก ถูกต้อง
เออไม่
คือไปเซมาทางนู้นแต่ให้คะแนนทางนี้
คือคำตอบอะมันคือทางนี้เลยนะ
ใช่ก็คือใช่ไงคำตอบก็ว่าอย่างนี้ไง คือหนูเข้าใจอะไรนะฮะ
หนูเริ่มเห็นด้วยกับฝั่งหนูแล้วเพราะว่าเริ่มไม่หงุดหงิดแล้ว
อ่ะเดี๋ยวพักเบรกให้น้องจอยกับน้องแอนเนี่ยนะครับผม เขาได้หายหงุดหงิดกันสักนิดหนึ่งตอนนี้อารมณ์ปี๊ดเหลือเกินส่วนคุณผู้ชมก็อย่าลืมโทรมาเชียร์น้องทั้งสองด้วยนะ 026159040 เดี๋ยวกลับมาฟังข้อคัดค้านกันสักครู่เดียวกับรายการ Knock Out เดี๋ยวมาโทรมาเชียร์นะน้องเขาหงุดหงิดแล้ว เออจริงๆ
พี่ตุ๋ยคะ